นะสันตาลังรูปังคารุตะหัตตะลังหิโหวานุสะเต
ก่อนเรียกวิญญาณผู้ตายได้โยม ให้ผู้ตายได้มารับกุศลผลบุญกับผู้ที่ทำให้
สีวะ วนะสันตังมุหาทิยะปุพะลุเข
นะโม ธนียกถาโดยพระอาจารย์สาโรจน์
สันดานังคาลาลุเขหิตุ
ธรรมกาโลแห่งวัดหนองหิงโค
พะรัง ตถะภิกขุสลาวัตโถนามาปนาภะโหตุกา
ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาเอาวันนี้จะได้เริ่ม
เอกันตะ มุตะกูชันติปิตุสัมพุทิเต
เรียกวิญญาณ โยมผู้ล่วงลับ
ทุเม
บัดนี
คันตวาสิคันตวาสิริสุสุขานิ
้
นะหีนังปะ
ขอก้าวย้อนวอนเทพทรงสถิต
ปะภะวานิสะโส อัฏฐสะปุคละ
พระอิศวร
อิสะมะตังมะหะปู
ผู้มี ฤทธิ์พุทธองค์ผู้ทรงเก้า
ปะ
ธรณี
ทานิตังปุญโญ
เป็นเงารักษาการละพื้นเพน
มะวตาจินังสุปฏิปันโนโหภะกาสามิโน
เท วดาพญาเถนเทวทูตหูได้อยู่ทรง
จตุสะ
ค่ายสีแก
ลันจสารังอปฏิคันหังตัสสะปุคละปุเพนะปฏินะ
สาธุเด้ อสาธุเด้อโปรดจงมาซอยโปรดโปรดจงมาซอยแก่
สารังอนาภายะ ปุณ ณสายังอนาเจตวา
วิญญาณแม่ผู้จองจำไม่พ้นกรรมหรือเวร
อินทาจาริยายะปุณ หายาติตัง
อย่าหำหอน
สยติกัมมัน่ตยุตปะเทหิโต
นอนคู เดี๋ยวนี้ลูกหลายคนได้หวนหูบุญคุณของพ่อแม่
วิสุกัมมังมหิทิตังอัตตนัง
จังพากันจดจ่อทำกองบุญอุทิศให้ถ้ามีกรรมจ้องใจก็ขอให้ปล่อยมา
สุตัง ตังยานังปันนะสารังธัมโม ปัจยะสัพพะวัตโมภะคะวาวิสุกัมโมภะวิสุกัมโมนะ
สาก่อนหรื อเดี๋ยวนี้ลูกหลายคน
นิทิโต อัตต
ก็ยังรอคอยท่าแต่งผ้าเข้าผ้าป่า
โนอัตตนันจะอัตโนสุปปัน นังปันนาสารังอนาภายะปัพพชิตะ
เฮ้ยถ้าผู้เป็นแม่ผู้เป็นพ่อตั้งกระใจจดจ่อ
ปนิ สาเลนะปนิตวามะปะทะโส
น้ำตาคอเบา
อัฏฐะเลตัทธ
ห่มผ้าเข้าถ้าแม่มา
วัตถุตยาปัฏฐกายัง
พ่อแม่เอ๋
อปตติติอัตโตคาเหตวาวะเหตวาปะละนังอปะสถังอปะสถังวิลาหุลัง
ยผ้าเขานี้ก็ยังครบบริบูรณ์ มีปิ้งปลายามวนหมากผู้ของเขียว
จตุเตถะชนังเมหังตถาวัฏฐามะ
มีข้าวเหนียวข้าว ฮ้อน หยัดมายังเต็มกองมีเกี้ยวเพียเกี้ยวบองมี
ปัพพะพันเตกเต อัน
ทั้งแกงหอมต้มน้ำกลม
ตะเลอ รันตะกะเล
น้ำ หอมกัวละกินได้
อะ รันตมัชชี
ผลละหมากลากไม้น้อยน้อยใหญ่ปากคนลูกหลายคน
เตยุจะคายุกัญหาที่นังอุโภอัญญมันตังโส
พากันทำพวกอาหารหวานข้าวนี่แสนยินดีลูกจัดให้
กะกุ โสกานุคาวัฏฐามะปัปพะกันโต
ได้ยินเสียงเอื้อนไว้ไว้ลูกคอยท่าผู้เป็นแม่พ่อ
ปัปพะกันตังปัปพะกันตะเลกาละเก อนุรัก
แม่พ่อเอ้ยพ่อหรือแม่ไปหดหัวอยู่ทางใดลูกไล่ลืมถิ่ม
ขันตา อนุรักขันตาอันถิโยโหตุอัต โน มัตถิภวังอาหะนรติเท
แล้วพ่อแม่ตน ลูกทุกคนก็ยังหักแม่
สีลติปะตะโต
ยังท่วมท้นบุญ
ทะเนติกโตเวสันตโนราชา
คุณของพ่อแม่ในดวงใจพ่อแม่นั่นน้อไตไปลูกบ่ไหลลืมสิ้น
ปัญจศีลานิละพะติอหังคัจฉามิธัมมะ วเนนะเมธาเทนะหาสุ
กินหรือนอน ว่าวันโนคิดเห็นตอนนอนสู้แต่ยังหน่อย
ขาติ พระปานะ
แม่ค่อยลำแม่ค่อยเบิ่งค่อยคำป้อนยุกยาเข้าน้ำพื้อผ้าห่มคุ้ม
เวสนคาถาว่าด้วย สมณเวทอันประกอบด้วยพระสุตปัญหาพิจารณาจบแล้ว
ฤดูหนาวแม่กะพื้อผ้าตุ้มพ่อกะก่อไฟผิง
ในการ ว่า
มือคำคิงคำหัว
สมณเวทนี้ว่าด้วยพระเวสสันดรเสด็จไปในวันเดียว
นาทั่วไกลละไฟอุ้มบาทตอนนี้แม่ตายไป
ล่วงหนทางยี่สิบห้าโยชน์
ไล่ลูกความพันผูกลูกนั่นหวนหู
ถึงเมืองเทตังราชพญาเทตังราชทั้งหกเมือง
แห่งพระคุณ เลยทำบุญนาเจ้า
ทรงได้เสวยราชสมบัติพระองค์ไม่ทรงปรารถนา
เรียบนากลองบุญคือไฟขาวดึง
แล้วพญาเทตังราช
เอาเจ้าผู้เป็นแม่พ่อมาเด้อมาถ้าแม่รีบฟังเฝ้ามากินข้าวลูกแต่งงาน
ก็ตามส่งเสด็จถึงประตูป่าแล้วได้
มาอดให้ยาได้ส้นกอขามาอดนายาได้ส้นห้องหวย
ตั้งโพธา บุตร
ให้แม่
ให้รักษาต้นทางพญา
ให้ไฟขาว เป็นสะพานไตมาพานาลาโยกินเขาผีก็ให้หายหากออกเด้อเขี้ยวหมากผีก็ให้
ทั้งหลายเสด็จเข้าพระนครพระเวสสันดรก็พาพระสีพระ โอรสธิดาเสด็จ
ขายให้ท้องได้ท้องเป้าลูกได้ไข่ก้องเขามาสาเจ้ามานั่งกิน
ไปทรงมุกดาถึงเขาวงกตแล้วพระองค์ก็ทรง
บาดว่ากินอิ่มแล้วกินสาเด้อน้ำสีแดงแดงลูกได้แต่งมีน้ำเขียวน้ำแดง
บำเพ็ญพบในพระอาสมอันพระมุนีเนรมิตถวาย พระองค์ทรง
แต่งไม้ครบแล้วกินสาเจ้าแม่ตนลูกได้ทำบุญแล้ว
บำเพ็ญพบ ทรงวิหารขึ้น ได้เจ็ด เดือน
กล้าขอให้แม่ได้
โดยนิยมดังนี
พ้นจากนรกเวจี้ด้วยผลบุญบารมีให้ซอยสู้ถึงฟ้าด้วยพลาบุญสร้าง
วันที่ห้า ห ก ตัถา
ด้วย พลาบุญสร้าง
ตัถากาเลนะรันเตตุมุหุตาสัมนะ
ด้วยทลาบุญสร้างทางทางให้แม่ไตสุคติบนได้ ถึง
นัน
ชั้นแห่งสวรรค์ถ้าบุญมีชาตินาวันนั้นให้ได้
วาสีสุปโตธรรมธรรมะโลทิกา
ห่วมสายโลหิตหาชีวาชีวิตผูกพันโบพันปินสินสาตายังของวาสนายัง
เส ยายะปะหาปานะสัจจัง มัติกยาเรปัจจนังกานะ เท ภะคะวาปานะคณะปานิเยสัมมัตตายะ
ตัวลูก ทุกคนขอไปเป็นลูกแม่ขอไปเป็นลูกพ่อคือจังในศาสตร์นี้
ตโต ปัจจมีดาริ
บ่เว้นแม่นางกัน
ปัจจมีดารายันโตมหาปานุเถ
พ่อแม่เอ้
ตังธรรมะ
ยพ่อแม่เอ้
ระนันเดตวาหุจาหุตะเลนะกาหะเตตวาโพธิยมานังสัพพ
ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นะ มหาปโยภาตุ
โอ้
ปัสสะ เอนตังอนุตตะตาปัจจยายะปัจจโตทีปาลังสัจจะอัคาติปนะสังปจโตุโยภะ
นี่นอนอย สาธ